รายงานผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธีรศักดิ์ทองดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคู ดำรงตำแหน่ง ณ สถานศึกษาปัจจุบัน สี่ ปี หก เดือน วุฒิการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ บรรจุรับราชการครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนอิสลามลำไทร กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุราชการ สิบเก้า ปี ห้า เดือน ผลการปฏิบัติงานดีเด่น ร่วมพิธีรับมอบโล่ผู้มีคุณูปการต่อสถาบันการศึกษา เนื่องในวันครบรอบสถาปนาวิทยาลัยเทคโนโลยีพลพนิชการ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากสำนักงานลูกเสือจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นวิทยากรแกนนำในการฝึกอบรมหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาจังหวัดขอนแก่น การดำเนินการตามเป้าหมายคุณภาพสี่ด้าน คุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเตาเหล็กประดู่หัวคูได้รับรางวัลระดับประเทศ โล่และเกียรติบัตรโรงเรียนสีเขียวเบอร์ห้า ได้เข้าร่วมการประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นในการปรับปรุงหลักสูตรลูกเสือสี่ประเภทให้มีความทันสมัย ได้เข้าร่วมประชุมในการทำ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืนในกระบวนการดำเนินงาน พี แอล ซี สู่การปฏิบัติ เข้ารับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะในระดับดีจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ให้มีความสะอาด ปลอดภัย และสวยงามน่าอยู่ อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนเป็นเจ้าภาพของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สี่ โจทย์น้องแกโศกนกเต็น ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือ ทางโรงเรียนได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการ นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาที่เก้า จังหวัดขอนแก่น และได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น คุณภาพครู ด้านการพัฒนาบุคลากร มีการมอบหมายคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และอบรมต่างๆ รวมถึงมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และการร่วมเทิดพระเกียรติในงานราชพิธีและวันสำคัญต่างๆของไทย คุณภาพนักเรียน การพัฒนาคุณภาพนักเรียน มีผลคะแนนโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าร้อยละห้าสิบและสูงกว่าระดับประเทศ และมีการนำนักเรียนแกนนำเข้าร่วมอบรมต่างๆ ได้แก่ นักเรียนแกนนำโรงเรียนสีเขียวเบอร์ห้านำลูกเสือเนตรนารี ร่วมงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดขอนแก่น และนำนักเรียนทุกคนร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ โครงการโรงเรียนสีเขียวเบอร์ห้า โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในหมู่บ้านเตาเหล็ก เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญถวายทานและทอดเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา มีการมอบเกียรติบัตรและของรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนในการประกวดกิจกรรมเนื่องในวันสุนทรภู่ นำตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ทั้งในระดับศูนย์การศึกษาที่สี่ และในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม และนักเรียนได้รับเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก